ขอเชิญศิษย์เก่าสตรีวิทยาร่วมพบปะสังสรรค์ในงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีสตรีวิทยา เลือดแดงขาวเราทนง วันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีของโรงเรียน
ก็จริงๆอยากจะบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นประสบการณ์วัยเด็กอยู่เสมอนะคะเพราะว่ามองย้อนกลับไปอีกครั้งนี่ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กทุกครั้งเลยที่คิดถึงโรงเรียนนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็พูดแล้วว่าจริงๆแล้วในชีวิตคนเราเนี่ยมีสถาบันนี้อยู่ไม่กี่อย่างนะคะและแน่นอนถึงพูดถึงสถาบันการศึกษาหรือว่าโรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่สองเลยเพราะว่า ต้องบอกว่าเก๋เนี่ยเป็นคนที่รักโรงเรียนมากนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนจะรักเก๋แค่ไหนเพราะว่าเด็กๆก็มีวีรกรรมเยอะพอสมควรนะคะก็ต้องบอกว่าเก๋เรียนสตรีวิทยาเนี่ยก็มาตั้งแต่ม หนึ่งเลยนะคะจนถึงปีการศึกษาสุดท้ายก็คือมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะก็มีความประทับใจหลายๆอย่างมากๆเลยต้องบอกว่าทุกวันนี้ที่ที่เก๋เป็นเก๋แบบนี้ได้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนอกจากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต้องถือว่าเป็นโรงเรียนสตรีวิทย์นะคะเพราะว่า เป็นเป็นทุกที่เลยไม่ว่าจะปลูกฝังเรื่องความคิดนะคะถึงเก๋จะเป็นเด็กเกเรพอสมควรแต่ว่าเรื่องเรียนเนี่ยคือโรงเรียนเก๋สอนเสมอเลยว่าเรื่องเด่นเล่นดีนะคะมีวินัยใฝ่พัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ก็จะเรียนหนังสือเนี่ยต้องเรียกว่าเรียนเป็นหลักเลยแล้วก็มีโอกาสคือเขาเรียกว่าการเข้าสังคมเองหรือว่าการเป็นผู้นำเนี่ยสตรีวิทยาเนี่ยจะสอนให้เก๋เป็นคนรู้สึกว่ากล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะก็ดีใจนะคะที่วันนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้ช่วยงานโรงเรียนค่ะบอกผู้หญิงสตรีวิทย์เนี่ยจะดูรู้เลยคือเราจะแบบกล้าคิดกล้าทำมั่นใจในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เวลาแล้วนะคะมารวมพลังอีกครั้งกับเลือดแดงขาวนะคะเก๋เชื่อเหลือเกินว่าเลือดแดงขาวของพวกเราเนี่ยทนงได้เสมอในสังคมไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยพบกันให้ได้นะคะวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ร่วมสานสัมพันธ์พี่น้องเลือดแดงขาว จองบัตรได้แล้ววันนี้ รายได้จากการจัดงานมอบเป็นทุนแก่โรงเรียน